สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คัดข่าวดีกับ Family News นะคะคำนี้ข่าวดีแรกที่เราคัดมาฝากคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นที่ใกล้เคียงที่มาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษาและร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ ที่บริเวณเชิงเขาภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์พุทธศาสนิกชนกว่า 10,000 คนนะคะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 200 รูปที่เดินลงบันไดมาจากยอดเขาภูสิงห์พร้อมขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปเทวดานางฟ้าตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่ว่าวันออกพรรษาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับลงมาจากสวรรค์หลังจากไปเทศนาโปรดพระมารดา ซึ่งตลอดเส้นทางการทำบุญมีระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่จูงมือลูกหลานจัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมากและในครั้งนี้ก็ได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานเจริญจิตภาวนาขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่แข็งแรงค่ะ ส่วนพุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื้อสายมอญอย่างชุมชนคลองลำประทิวเขตลาดกระบังนะคะเขาก็มีประเพณีทำบุญตักบาตรทางเรือเนื่องในวันออกพรรษาสืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานานนับร้อยปีแล้วจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณยานิกาพิพัฒน์ทิติกรค่ะ
เราจะเห็นชาวบ้านนะคะ มารอใส่บาตรยาวมากกว่า 2 กิโลเมตรค่ะ และนี่นะคะก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของชาวคลองมอนลาดกระบังค่ะ ที่ยังช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามไว้ค่ะ บริเวณสองฝั่งคลองลำปะทิว หน้าวัดสุธาโภชเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์แรกหลังวันออกพรรษาของทุกปี จะเห็นชาวบ้านนั่งเรียงรายรอใส่บาตร ถือเป็นหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของชาวไทยเชื้อสายมอญเขตลาดกระบัง ที่เรียกว่าประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ โดยมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน 100 รูป รับบิณฑบาตด้วยขบวนเรือมาศ
สมัยก่อนนะเขามีเรือมาจาก บ้านเลย เขาไม่มีเรือจากนี้ก็มา เรือจอดสองข้างเป็นเต็มไปหมดอ่ะ แล้วก็มีพระมาก็ลงเรือใส่บาตร
ทำให้เยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองได้มีกิจกรรมร่วมกันเกิดความสามัคคีอันนี้จะเป็น อาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนละแวกนี้ค่ะที่
ในขบวนเรือนั้นจะนำด้วยเรือมาสีแจวประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งเรือลำนี้เป็นของเจ้าจอมมารดากลิ่น สนมเอกในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ผู้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดสุทธาโภชน์และตามด้วยเรือมาดของพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตผู้มาร่วมทำบุญ และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเพณีตักบาตรพระร้อยก็คือ การถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งชาวบ้านจะพร้อมใจกันจัดเตรียมอาหารคาวหวานใส่สำรับโบราณประจำครอบครัว ที่จะนำออกมาใช้เพียงปีละครั้ง ในวันประเพณีตักบาตรพระร้อยเท่านั้น อย่างครอบครัวป้าวิรัตเองก็ได้นำสำรับที่เป็นมรดกตกทอดกันมายาวนานกว่า 3 รุ่น ออกมาจัดถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันนี้ด้วย
เป็นประเพณีก็เนี่ยมีอย่างเงี้ย1 ปีก็มาครั้งเดียว บ้านป้าก็ทำมานานแล้วล่ะเนี่ยป้าตั้งป้าเด็กๆก็ทำก็เห็นมาแล้วอ่ะ
ประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือวัดสุทธาโภชน์แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของชาวไทยเชื้อสายมอญเขตลาดกระบัง ตั้งใจอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังสืบต่อไป ไกรวิทย์ ลุนาวันถ่ายภาพ ยานิกาพิพัฒน์ทิติกร Family News รายงาน
ขอบคุณค่ะคุณยานิกาคะมาดูความสามารถของน้องๆวัย 4-6 ปีกับความสามารถการเล่านิทานในโครงการลับสมองลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9 สู่อาเซียนนะคะโดยเน้นการเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญยังเป็นการปลูกฝังให้รักการอ่านด้วยค่ะ
หนูน้อยตัวกลมใครต่างชื่นชมว่าเป็นเด็กดี กุ๋งกิ่งชอบกินอาหารทั้งคาวทั้งหวาน อาหารมากมี
นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างการเล่านิทานของน้องวิมเด็กหญิงวิมวิภาเตชะสกุลเลิศจากจังหวัดชลบุรีที่เล่านิทานเรื่องกุ้งกิ้งท้องผูกนะคะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการขับถ่ายและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งโครงการลับสมองลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9 สู่อาเซียนนั้นเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ผ่านการเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติสดใสสมวัยกับแนวคิดเติมอาหารกายเสริมอาหารใจบำรุงอาหารสมองพร้อมก้าวสู่อาเซียนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเป็นการเล่านิทานเดี่ยวสำหรับรอบชิงชนะเลิศระดับอายุ 4-6 ขวบคัดเลือกตัวแทนจากทั่วประเทศเหลือเพียง 24 คนจนเหลือเพียง 3 คนสุดท้ายค่ะ ดร.ทัศนัยวงศ์พิเศษกุลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้บอกว่าโครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 แล้วเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออกเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เห็นพัฒนาการของเด็กและเยาวชนที่กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ผู้ปกครองก็ให้ความสำคัญและส่งเสริมกิจกรรมการอ่านการเรียนรู้ซึ่งไม่เน้นการแข่งขันแต่เน้นส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชนในการเล่านิทานที่อ่านให้ผู้ฟังได้เข้าใจและก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดซึ่งการเล่านิทานนั้นเป็นหนึ่งในวิธีเติมพลังสมองให้กับเด็กๆได้พัฒนาแล้วก็มีจินตนาการที่สำคัญส่งเสริมให้เยาวชนหันมาสนใจแล้วก็รักการอ่านมากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการลับสมองลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9 สู่อาเซียนจัดการแข่งขันใน 2 รุ่นนะคะคือรุ่น 4-6 ปีแล้วก็รุ่น 6-9 ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทุนการศึกษา 15,000 บาทซึ่งน้องๆทั้ง 6 คนของทั้งการประกวดจะได้ร่วมเดินทางไปทัศนศึกษาที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วยล่ะค่ะ ในตอนนี้นะคะหลายๆหน่วยงานก็ยังคงเดินหน้าโครงการชุมชนทำดีเพื่อแม่ที่มุ่งสร้างแรงงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มชุมชนและก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันของสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่สำนักงานเขตวังทองหลางเปิดโครงการชุมชนทำดีเพื่อแม่สร้างแรงงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มชุมชนโดยมีทั้งนิทรรศการให้ความรู้การป้องกันยาเสพติดสาธิตการนวดจากกรมการแพทย์แผนไทยและกิจกรรมสาธิตการทำอาหารเพื่อการประกอบอาชีพจากกระทรวงแรงงานโดยกิจกรรมชุมชนทำดีเพื่อแม่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมพลังที่เข้มแข็งของหมู่บ้านและชุมชนที่จะสามารถทำให้คนในชุมชนนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมแรก ถ้ามีความสนใจมากเนี่ยเราจะเข้าไปดำเนินการในรายชุมชนและในเชิงลึกมากกว่านี้ครับ แต่ในระยะต่อไปเนี่ยเรากำลังพุ่งไปที่คนที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเคยเสพเคยค้า ถ้าประสงค์ทำงานต่อไปเนี่ยจะเอาคนเหล่านี้เข้ามาฝึก มันก็จะตรงเป้าหมาย ส่วนเรื่องของเยาวชนทั่วไปเนี่ยเราจะส่งเสริมเรื่องของกีฬาเรื่องสันทนาการต่างๆนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับเขาเอง
และวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะคัดข่าวดีของเราก็ไปตระเวนหากิจกรรมที่ทุกคนในครอบครัวร่วมทำกันได้สัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ